กำไรเดือนละล้านทำแบบนี้ ใครก็ตามนะคะที่ทำให้ผู้คนนะคะรักคุณได้มากที่สุดจากการที่พาเขาห่างทุกข์และใกล้สุขสุดๆ คุณจะเป็นคนที่ขายดีที่สุดอ่ะอย่าเพิ่งงง อ้วน ดำ สิว ฝ้า มีพุง ขาใหญ่ ผมเสีย ผมร่วง คุณว่าสิ่งเหล่านี้คือความสุขหรือความทุกข์ของผู้คนคะ คือความทุกข์ถูกไหมทำให้เขาไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต ไม่มั่นใจในการพบปะผู้คน และเรากับสินค้าของเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นสะพานเชื่อมทำให้เขาอะค่ะ อยู่ห่างทุกข์และใกล้ความสุขมากที่สุด และคอนเทนต์ที่จะทำให้ผู้คนนะคะ หลั่งไหลมาซื้อสินค้าของคุณก็คือคอนเทนต์สองแบบนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ทำให้เขาเห็นภาพของผลลัพธ์ทันทีอย่างเช่นทำไมเขาต้องลดน้ำหนักอะคุณต้องโชว์ผลลัพธ์เลยว่า ลดน้ำหนักหรือหุ่นดีอะค่ะ ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็สวยจากการที่คุณใส่ให้ดูในคลิป แล้วโพสท่าต่างๆ ลุกนั่งมีความมั่นใจและแบบที่สองค่ะ คือขยี้ความเจ็บปวด ขยี้ปัญหา ขยี้ pain นั่นเอง อย่างเช่น ถ้าเราเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วกับรูปร่างของเราอะค่ะ แล้วพอเราอะไปเห็นสามีเราหรือว่าแฟนเราอะมองผู้หญิงสาวๆหุ่นดีๆแบบเนี้ยเฮ้ย มันเจ็บนะเว้ย